วันนี้เรามาเดินอีกแล้วค่ะ พามาเดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซื้อไม้เซลฟี่อยู่กับตรงนั้นนะ Here, Bob. That's boat. This boat.
Ja, doe je aan over.
เราจะไปป่าทางนี้นะคะวันนี้ Oh, here they have auto to from here. เราจะไปเอาไม้เซลฟี่จากโรงพยาบาลตรงนี้คือ เรือพาย อุ๊ย มีปลาอยู่นะ มีรถเบนซ์จอดอยู่คันหนึ่ง เรือพาย เราทำไม้เซลฟี่จากโรงงานก่อน <coughs> โอ้ย จะชวนเพื่อนๆเดินนะคะ เดินในป่าอีกป่าหนึ่งวันเนี้ย มาเดินหลายป่าเลย นี่ป่าสน คิดถึงบ้านเลยนะ เดินในป่าแบบนี้คิดถึงบ้านเลย ดู เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นบ่อเหมือนบ้านเราเลยเนาะ บ่อน้ำอ่ะ เหมือนบ้านเราเลยนะดู ทางเหมือนบ้านเราเลย <laughs> ลุงฮันเดินไปข้างหน้า แกเดินไม่ทันเราหรอก เราเดินเร็ว ต้องให้แกเดินก่อน ฮะ บางทีเราเดินไปก่อนแกก็จะบ่นไม่รอ <laughs> ข้างหลังคือเสบียงของแกนะ ส้ม น้ำ เสื้อ แขนยาว <laughs> เมื่อแกเป็นเบาหวานแกต้องกินนะคะ ต้องพกของแบบนี้ติดตัวตลอด มองมาทางนี้ทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เดี๋ยวอีกแดงเฮียลิมส์เดือ ทางนี้ทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง มา เราเดินถึงก่อนแก นี่ถ้าเขาวางลวดหนามอย่างเงี้ย เป็นว่าที่ส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นป่า เป็นที่ส่วนบุคคล ลองไปดู นู่นทะลุมาทางนี้ ไป นี่ในป่าตรงนี้ที่เรา
Hey, die kant op.
Ja,
Oh, ik kan allemaal teruglopen, hè?
Ja. เดี๋ยวพาไปดู แกะ ดูแพะ มันทะลุมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย ไม่รู้ว่า ชื่อหมู่บ้านอะไร ตรงนี้ที่เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะได้ไปดูใกล้ๆนะ จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะ
Moet je
Thank you well for photo marker. Thank you well. <laughs> เขายืนแบบให้เรา ถ่ายรูปเลย Nog een keer, alsjeblieft. <laughs> นี่ค่ะ เดินอ้อมมาอีกข้างหนึ่ง ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะ เราเดินอ้อมเมื่อกี้เราเดินทะลุป่าเสร็จ เราเดินอ้อมมาอีกข้างหนึ่ง มันมีบ้านคนอยู่ในนั้นน่ะ สองสามหลัง มันพวกเศรษฐีเขา นะคะ มันพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวก หมอ มา แต่ก็ไม่ใช่หมอก็มีพวกฟาร์มนะเจ้าของฟาร์ม อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็คือผลิตน้ำประปาของเรา ดื่ม ทุกวัน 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 เดี๋ยว เราจะไปถ่ายตรงนู้นให้เพื่อนๆดู นี่เอาแค่นี้ก่อน นะคะ จะมาหาไข่เป็ดกัน <laughs> เพื่อนๆหาไข่เป็ดกัน พอเราเดินมามันไม่สามารถ
Nou, ik ga wel terug.
ข้ามไปได้ค่ะ เพราะว่า ตรงเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือโรงผลิตน้ำ ประปา สามารถดื่มได้ ประปาเมืองนอกดื่มได้ไหมคะ นะคะเขาทำน้ำประปาให้เราดื่มกัน เราไม่สามารถข้ามไปได้อะค่ะ เราต้องกลับที่ทางเดิม ที่เรามาอ้อมบ้านเศรษฐีคืน <laughs> Bob here you can go here and go there. Yeah. Yeah. เพื่อนๆเห็นไหมนั่นบ้านเศรษฐีเขา อยู่ในแหล่งน้ำเลย
Because I learn not every time listen to you.
<laughs> ตาคนนี้บ่นแล้วใกล้ซี่อยู่ได้ ตาคนนี้บ่นละ <laughs> หาทางออกไม่เจอ เดี๋ยวจะโดน ไป เดี๋ยวพาลุงหันออกก่อนนะคะ ถ้าออกไม่ได้ก็ต้องกลับ
Kun je niet overlopen hoor.
กลับมาทางเดิม ฮะ
Je kunt niet overlopen.
แต่เยอะ
You can walk there. There's
บ้านหลังนี้ไงที่เราดูมาจาก ฝั่งนู้น เราต้องเดินอ้อมมาบ้านหลังนี้นะคะเพื่อนๆคะ เนี่ย ที่เราดูมาจากฝั่งนู้นนะ มันเป็นเหมือน holiday บ้าน holiday อะ บ้านคนมีตังก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เปิดประตูบ้านรอเอง เมื่อกี้เราเดินไป หาแกะตรงนู้นใช่ไหมเราออกมาจากป่า ไอ้ฟากนู้นมันจะไปเป็นแกะใช่ไหม ฟากนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้ มันก็จะไปเป็นป่า แบบนี้นะคะ ป่านี้ ตรงไหนมีลวดหนามตรง ที่ส่วนตัวนะคะ เมื่อกี้เราเดินไปเจอแกะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะ ขับมินิไป <laughs> มินิไม่ใช่ของเรานะ ของใครก็ไม่รู้ เราพูดเล่นนะคะเพื่อน นี่เราจะเดินเข้าป่า ทางเดิมนะคะ ทางที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ นะคะ ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย